ยัง
เสร็จแล้ว วันนี้เรามาทำต้มปลากันนะคะ นี่เริ่มตั้งหม้อแล้ว หอมผักชี ปลานิล อันนี้มีผักปังด้วยค่ะ เอามากินกับน้ำพริกปลาดุก ปลาร้าปลาดุก แต่ว่าจะไปให้พ่อปู่
ล้มเหลวกับฟันพังมาก
ลงมา หอมผักชี ปลานิล เดี๋ยวใส่มะขามเอาถึงจะนัวเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมน้ำมะขาม บ้านเราไม่ไม่ใส่ปลาร้าเนาะ
ใช่
ฮะ
ใช่
ทำไมทุกครั้งก็ไม่เห็นใส่เลย รอบที่แล้วก็มี
ก็เธอต้มแล้วมันไม่อร่อยไง
เหรอ
ฉันใส่แล้วมันอร่อย แล้วฉันต้มฉันใส่
วัตถุดิบปลาหอมผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะขาม